ผีอวกาศ ถ้าในโลกเรามีผีกระสือ ผีเปรต แวมไพร์ หรือซอมบี้ แล้วในจักรวาลล่ะ จะมีผีเหมือนที่มนุษย์เชื่อไหม ดาวอังคารเมื่อ สามถึงสี่ พันล้านปีก่อน เคยมีสิ่งมีชีวิต ตอนนี้ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือให้เห็น แล้วถ้าสมมติว่าวิญญาณพวกนั้นมันยังอยู่ที่นั่นล่ะ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในหัวผมว่า ถ้าผีต้องล่องลอยอยู่บนดาวอังคารที่มีแรงโน้มถ่วงต่ำกว่าโลก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ พวกมันจะลอยง่ายกว่าบนโลกไหม แล้วพวกมันสามารถลอยข้ามมาที่โลกได้ไหม แล้วถ้าพวกมันอยู่บนดาวอังคาร มันจะสิงอยู่ที่ไหน บนโลกยังมีศาลพระภูมิ มีเครื่องเซ่นไหว้ มีเรือนไม้เก่าๆ บนดาวอังคารมีแต่แอ่ง เนินเขา ทะเลทรายสีแดง แล้วถ้าวันหนึ่ง มนุษย์ส่งยานไปเก็บตัวอย่างหินกลับโลก ผีอวกาศจะสิงยานกลับมาที่โลกด้วยหรือเปล่า หรือถ้านักบินอวกาศที่ไปสำรวจดาวอังคาร กลับได้ยินเสียงกระซิบจากความมืด แต่ไม่ได้เป็นภาษาใดๆที่ใช้กันบนโลก แล้วเราจะสวดบทสวดของศาสนาไหนดี บทสวดเหล่านั้นที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาเอง ผีอวกาศจะฟังรู้เรื่องไหม ถ้าคุณเคยนึกสงสัยอะไรบ้าบอแบบนี้อยู่ในหัว แล้วไม่มีวันได้คำตอบจากมัน ก็เหลือแค่สิ่งเดียวที่คุณต้องถามตัวเอง ผีมีอยู่จริงๆหรือ